ชิบปึ๊บเออโอเค
เออใครอ่ะ
ใครอะ
เดี๋ยวปกติจะ
เมโลคิตตี้คือใครอะ
เออ
โอเคมา
สวัสดีครับอยู่กับ
พร้อมหรือยังครับผม
อาวีครับ เจอกันนะ
อะไรวะนะ สร้างบ้าน
ตกลงใครขับ
แฮมเบอร์เกอร์นี่กินได้เปล่ากินไม่ได้
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมตัดไม้สร้างบ้านเอ้ยผมว่ายน้ำได้ยี่ผมว่ายน้ำเอาเฮ้ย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 ไอ้เหี้ยเนี่ย
เอ อ มึงดำ
จม
มึงดำน้ำแล้วยังจะว่ายอีกเหรอ
จมจมจม
โอ้ยจมโอ้ยจม
จมจมจม
โอ้ยขึ้นไม่ได้
เอาเฮ้ย
จมจม
ตรงไหนวะตรงไหนวะ
จม จมแล้ว
ช่วยด้วย
นี่นี่นี่
เอาแต่บอกมึงดำได้
ช่วยช่วยช่วย
เอาเฮ้ยแล้วลงมาทำไม
ช่วยแล้ว ช่วย ช่วยอยู่ ช่วยติกช่วยติก
ช่วยได้ด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยขึ้นยังวะไอ้เหี้ยแล้วกูขึ้นยังไงเนี่ยเอ้า
เออเออนี่ไงกระโดดดิกระโดดดิกระโดดดิกระโดดเป็นเปล่า
ติกกระโดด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 
กระโดดแล้วมันมันกระโดดไม่ได้อะ
กระโดด กระโดด
แต่เพราะว่ามวลของติกมีมากกว่ามวลของน้ำมันก็เลย
ไม่วะ
โดดไม่ขึ้นหรือเปล่า
โอ้โหนี่จะว่ากูอ้วนเพราะงั้น
<laughs>
โอ้ไม่ใช่
ก็คือกูอ้วนแหละ
ไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่
เออ
มวลไม่ใช่น้ำ
เออเออ
ก็คือกูอ้วนแหละก็คือกูอ้วนแหละกูโดด
หนัก
มวนไง
ไม่ขึ้นเนี่ย เอาเฮ้ยแล้วเอาแล้วเอาโทรศัพท์กูอ้องเอาเอาไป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 
นี่มา
ไป
มันน่า
ช่วยดัน
ไปว่า
จะเป็นที่
ติกพี่มันมาช่วยดันติก
เออ ไปไปแคมป์จังอะตรงนั้นอะ
เฮ้ยเหี้ยพี่ไม่ตาย
เฮ้ย
อี
โอ้ยออกเข้ามาอันเนี้ย
เอ้ ยเอาเหรอเอาเข้าใหม่เหรอ
อ๋อ
เกิดอะไรขึ้น
เออคือไม่ดูข่าวไอ้นี่หรออ่ะเขาเหม็นอ่ะ
เหยียบระเบิดตาย นี่เมื่อกี้นี่อะไรก็ไม่รู้นะยิ่งอย่างกระโปงอ่ะ
โอ้ใครไปจมน้ำอะไรก็ไม่รู้
เออ
เฮ้ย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 พูดดังๆดิพูดดังๆดิไม่ได้ยินว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่บิมไม่ได้คุยกับติก
ก็ดังอยู่นะ
อ๋อโอเคโอเค
มันก็ดังอยู่นะ
แล้วไปแล้วไปแล้วไป
ห้ามโดนนะระเบิดอ่ะแล้วรถด้วยรถห้ามโดนใครคนขับรถอ่ะ
ไม่โดนไม่โดน
เข้าใจไหมปิมปิมเข้าใจไหมห้ามโดนระเบิด
โอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้ว
โอเคดีมาก
เออ
เราจะไม่ลงน้ำแล้วนะเข้าใจปะติก
<laughs> ได้เรื่องดี ไม่ลงอยู่แล้วไม่ลงอยู่แล้ว
อืม
มาเดี๋ยวขั้นตอนแรกเรา
แล้วไปแล้วไป
หาของหาของต้องหาของเห็นเฟซไหม
ต้องมีมีความสามัคคีใช่ไหม ต้องหาของโอเค
อ่าของของ
ด้าน
ต้องฟาร์มต้องฟาร์ม
อ่ะอันนี้นี่นี่นี่
ซ้าย
เต็ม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 
นี่น้ำมัน
ขับจริงเหรอแน่ใจนะ
จานทุกคนกรุณานั่งกับที่ด้วยนะครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย ได้เลยครับผม
มันต้องมีคนดูดูทางนะ
เฮ้ยใคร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 ไม่ปิดประตูเนี่ยปิดประตูด้วยโอเคเออบิมขับไปแล้วนะครับบิมต้องระวังระเบิดนะจังหวะนี้บิมต้องคอยดูดีๆนี่เขาบอกระวังระเบิดนะบิม
เฮ้ยเฮ้ย ระวังระวังระวัง ซ้ายซ้ายซ้ายไม่มีซ้ายมีซ้ายมีระเบิดซ้ายมีระเบิด
บิมมีข้างหน้าข้างหน้าบิมเหยียบเลย กินไม่กินน้ำมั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 นทางขวาเดี๋ยวผมลงไปเก็บน้ำมันกันนี่ไม่คิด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 เออ
น้ำมัน เออสแคปสแคป
เอาเอาเฮ้ย
เออ
เอ้า
เอาเราเราให้คนขับผมทำไมคนขับ
คนขับจะออกมาทำไม
อ๋อโอเคโอเค
อ่าขึ้นไปดิ
เออ
ขึ้นขึ้นอะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันหลอดหลอดมันไหลอ่ะ
ตอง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 
เออเอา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  ไปเลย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 ตรง
อย่าเหยียบกูเหยียบกูอย่าเหยียบกู
เหยียบเลยปิมเหยียบเลยเหยียบเลย
เยี่ยมเลย
ตรงเรื่อยๆตรง
ซิ
เหยียบเลยเหยียบเลย
เรื่อยๆตรงตรงตรง
ซิ
เหยียบเลยเหยียบเลยเอ้ย
ตรงตรงตรง
เอออะไรอะไร
ตรงข้างหน้ามีมีปิงมีปิง
ไอ้ปิงเหยียบงูเหยียบงู
มีปิงคล้ายๆปิม
ปิม
คล้ายๆเฮ้ยระเบิดนะตรงนี้ตรงห้อง
เหยียบเลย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  เอ้ยเอาเอาปิม
หาได้ ปิม
เอาเอาเอา
ปิม
เอา เออระเบิดระเบิด
ช่วยด้วย
โอ้โห
เอาไงอ่ะ
พี่ว่าพี่เคยไม่เคยคว่ำนะอันเนี้ยไม่เคยคว่ำนะ
แล้วรถ
เอาก่อน
แล้วรถคว่ำทำไงเนี่ย
แล้วแล้วมึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ออกยัง
มามา
เป็นรถ
ไงอ่ะ
มาคว่ำตรงหน้าหน้างูแล้วแม่ง
ไม่ได้อ่ะ
สวยแล้ววะ
ออกยังไง
นี่คืออะไรวะเนี่ย
ออกประตูดินั่นมันนั่นมันกระจก
อันนี้คืออะไรวะ
ประตูอยู่ตรงไหน
โอ้ยก็อยู่ข้างบนเนี่ย
ก็โดดแล้วมันไม่ถึง
เฮ้ยจะคว่ำคว่ำ เฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยระเบิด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 ดิ
เออ รถรถรถ เออ
ระเบิดดิมระเบิดโอ้ยผลักไม่ได
โอ้โหคนผลักรถอันนี้เนี่ยผลักอยู่ผลักอยู่
้ โอ้ยมันจะโดนระเบิดแล้วฟิล์ม
ผลักไปตรงระเบิดอยู่ผลัก
มันจะโดนระเบิดแล้ว
ผลักอยู่ผลักอยู่
ระเบิดคือตรงไหน
อะไรจิกมึงจะ ไอ้นี่ทำไม
ผลักอยู่ผลักอยู่
เนี่ย
ออกไม่ได้
ผลักอยู่ผลักอยู่
เนี่ยประตูอยู่เนี่ยอ้าว
ก็บอกว่าออกไม่ได้
ไอ้ระเบิดอยู่ไหนวะ
แล้วทำไมจิกมันเข้าออกได้มันจะได้พลิกไง
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนอะไรอ่ะเฮ้ยตัวยี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แม่เฮาไอ้
แม่
แม่เฮาไอ้
กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปด้วยความไวแสงเออ
โอ้ยอ้าวอ้าวกูโดนงูงูฉก
โอ้โห ไม่มีทั้งงูมีทั้งหมีไอชิบหาย
มันลอยให้ได้เหรอ
แม้ว่าใครจะมองว่าไม่ดี
เฮ้ยเหี้ยงูอ้าวงูงู
ข้างหน้ามีระเบิด
ข้างหน้ามีระเบิดข้างหน้ามีระเบิด
ระเบิดทางด้านขวา ตามทางมาตามทางมากูเดินมา
เฮ้ยเสียอะไรเสียอะไร
เฮ้ย
ไป
แต่กูเจอแล้วกูมา
ซ้ายระเบิด
ฮะ
ไปขวาเฮ้ยซ้าย
อย่าถอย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 ได้ถอยได้ถ้าถอยถอยได้โอ้ข้างหน้าข้างหน้าระเบิด
ซ้ายซ้ายหน่อย เหยียบไปเลยพิมพ์เหยียบไปเลย
มึงเหยียบเหยียบระเบิดเลยนะใจเย็นดิใจเย็นดิถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเออ
ตรงยาวตรงยาวตรงนี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรตรงยาวเลยตรงยาวเลยตรงนี้ไม่มีอะไร
เออ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย มันจะมีตรงนี้แหละ ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอารถขึ้นมาก่อน
ความสามารถของ
ฟิล์มระเบิด ฟิล์มตรงพี่
ความสามารถของคนขับรถ
ตรงพี่คือระเบิดตรงพี่คือระเบิด
โอเค
บิมมาเลยบิมเป้าหมายเป้าหมายไว้พุ่งชน
ตรงพี่คือระเบิด อย่าอย่าตรงนี้อย่าตรงนี้
โอเค
บิมมาเลย
อย่าตรงนี้อย่าตรงนี้
นี่มันมันไม่ได้อ่ะมันต้องไปอ่ะ
เออ
ต้องได้ฟิลิปต้องได้บิม
เออเออ
บึ้ม
เอออี หนักกว่าเดิม
ตายแล้ว
ผมไม่ถอยไม่ได้เนี่ย
ที่อะไรเนี่ย
โดนรถ
รถกูเป็นอะไรเนี่ย
เจ็บหาย ใช้อันเดียวนี่ โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย เดี๋ยวโอ้ย
หลังไหมกลับหลังไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวก็โดนโอ้ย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  เดี๋ยวก็โดนระเบิดแม่งเอ้ยเดี๋ยวเลยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยไปไหนแล้วอ่ะจบคลิปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แบบมัน
อ่า
ตอบคำคมมีคำคมไหมอืมต้องมีแล้วแหละ
มันมัน คือแบบมันไม่ได้เลยจริงๆเมื่อกี้
เอาเป็นคำเตือนดีกว่า
อ่าคำเตือนคำเตือน
ระวังอย่าลงน้ำ
โอ้ยเกินว่ะอันนี้มันเจาะจงไปหรือเปล่าเนี่ยคำคมเนี้ย
เขียน